สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow สำหรับท่านที่ปลูกบอนสีนะครับผมหลายท่านอาจจะประสบปัญหาว่าดินที่เราใช้ปลูกบอนสีเนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงนะครับผมวันนี้ผมมีวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมก็มี บอนสีต้นหนึ่งครับเป็นลูกไม้เหลืองนะครับต้นนี้ ปลูกมานานแล้วครับ ดินเขาหมดอายุหรือว่าเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับผม ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับผมดินบอนสีที่เขานิยม ใช้กันก็คือ ใบก้ามปู3ส่วนนะครับผสมกับดิน1ส่วนครับดินขุยไผ่หรืออะไรก็ได้ครับ เรามาดูวิธีการ ดูนะครับว่าดินหมดอายุนะครับผมก็ ให้เราลอง หยิบดินขึ้นมานะครับผมแล้วก็ลองบี้ดูครับเนี่ยครับ ถ้าว่าดินหมดอายุเนี่ยเขาจะเป็นแบบดินเหนียวนะครับผม ต้นนี้นะครับผมชื่อศิลาหุ้มทองนะครับแต่ว่าดินไม่ได้หมดอายุครับผมแต่ว่า ขนาดเนี่ยเขาได้เวลาเปลี่ยนกระถางนะครับผมก็เลยจะมาทำทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เตรียมใบก้ามปูหมักนะครับแล้วก็ผสมกับดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใบก้ามปู3ส่วนกับดิน1ส่วนนะครับ ก็กะกะเอาครับผมไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมดินที่หมดอายุเนี่ยครับเขาจะแน่นมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่ามันจะเป็นแบบดินเหนียวนะครับอันนี้มันจะแน่นมากครับ ทำให้รากบอนสีของเราเนี่ยนะครับผมมัน ไม่ค่อยเดินนะครับก็คือรากเดินไม่ดีครับมันจะต้นเรามันจะชะงักการโตนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางเขานะครับ ในกรณีที่ว่าต้นเราเนี่ยโตแล้วถึงไซส์ต้องเปลี่ยนกระถางนะครับผม ถ้ายังไม่ถึงไซส์ก็ใช้กระถางเดิมครับแต่ว่าเราเปลี่ยนดินปลูกใหม่ครับผม เอาละครับผมกว่าจะแงะออกได้นี่ก็นานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างรากกันดูครับ ว่ารากเขาเนี่ยจะเป็นยังไง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ว่าปลูกบอนสีกันนะครับผมก็มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมก็ยินดีรับความรู้จากพี่ๆนะครับ นี่ครับผม รากของเขาเนี่ยจะเน่าแล้วนะครับผมก็จะดึงอันรากที่เน่าออกนะครับ รากเขาไม่ค่อยเดินนะครับรากน้อยนะครับเพราะว่าแบบดินมันเป็นดินเหนียวนะครับมันแน่นๆนะ นี่ครับได้รากแบบ น้อยมากเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการดูดินหมดอายุแล้วก็เปลี่ยนดินหมดอายุนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังสนใจหรือท่านที่ประสบปัญหาอยู่นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ